สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ มาเจอกันกับ Riam ใน Thai Thai Series วันนี้ค่ะ Riam มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็คิดว่ามันจะมีคำหนึ่งที่ได้มาจากเรื่องนี้ที่เราใช้กันบ้างบางครั้งนะคะ นักเรียนฟังแล้วก็จะได้เข้าใจว่าคนไทยพูดแบบนี้หมายถึงอะไรค่ะ เรื่องที่ Riam จะเล่าวันนี้นะคะ เป็นเรื่องแก้วหน้าม้า ถ้านักเรียนอยากดูแก้วหน้าม้าแบบเต็มเรื่องนะคะ Riam แนะนำให้พิมพ์คำว่าแก้วหน้าม้าเข้าไปใน YouTube นะคะ ตอนที่ Riam ยังเด็กวันเสาร์อาทิตย์ Riam ก็จะนั่งหน้าจอทีวีนะคะ เพื่อรอดูนิทานพื้นบ้าน หรือคนไทยก็จะพูดว่าละครจักรจักรวงวง ไม่ใช่ละครไทยนะคะ ละครไทยจะเป็นเหมือนชีวิตทั่วๆไป แต่ถ้าเราพูดว่าละครจักรจักรวงวง หมายถึงละครที่เป็นละครพื้นบ้านไทย แต่งตัวแบบที่เป็นยุคสมัยก่อน มีพลังวิเศษหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ คำพูดที่ใช้ในละครนั้นก็จะแตกต่างจากที่เราพูดทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดเราไปฟังนะคะ เราก็จะใช้คำราชาศัพท์ได้เก่งมากขึ้นนะคะ ตอนที่ Riam ดู Riam ก็รู้สึกว่ามันสนุกแหละ มันมีเอฟเฟกต์ต่างๆในละคร มีพลังวิเศษนะคะ ตอนเด็กๆชอบดู แต่พอโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าทำไมเอฟเฟกต์ไม่สวยเลย <laughs> รู้สึกว่าดูหนังที่ทำได้ดีกว่านี้ แล้วกลับไปดูละครจักรจักรวงวง ก็จะรู้สึกว่าเขาทำเอฟเฟกต์ไม่ดีนะ แต่ตอนเด็กๆชอบดูไง ก็นักเรียนก็ลองไปค้นหาดูได้นะคะ ที่ Riam จะเล่าในวิดีโอนี้นะคะ เป็นเรื่องย่อ เรื่องย่อ อะไรที่ย่อก็คือเล็กกว่าปกตินะคะ เรื่องที่มันยาวมากๆ เราก็เอามาเป็นเรื่องย่อ แล้วก็เล่าสั้นๆค่ะ เราจะพูดว่าย่อ เรื่องย่อนะคะ วันนี้ก็เอาเฉพาะส่วนที่สำคัญแล้วกันนะคะ เพราะว่าเรื่องจริงมันยาวมาก มีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อเมืองมิถิลา มีกษัตริย์ของเมืองนั้นนะคะ กษัตริย์ของเมืองชื่อว่าภูวดลมงคลราช และมีพระมเหสี พระมเหสีของเมืองนั้นชื่อ พระนางนันทา สองคนนี้เป็นพ่อแม่ของพระเอกนะคะ แล้วก็มีลูกชายที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้ก็คือพระปิ่นทอง ทุกๆคนในเมืองก็มีชีวิตที่สงบสุขค่ะ และในเมืองนั้นเองก็มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีลูกสาวหน้าตาคล้ายม้า ตอนที่แม่ของผู้หญิงคนนี้กำลังจะคลอดออกมานะคะ ได้ฝันว่ามีเทวดาเอาลูกแก้วมาให้ เลยตั้งชื่อให้ลูกสาวว่า แก้วมณี หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือแก้ว แก้วหน้าม้า เพราะว่ามีหน้าเหมือนม้าค่ะ คนก็เลยเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าแก้วหน้าม้า แก้วหน้าม้าถึงจะมีหน้าตาเหมือนม้านะคะ แต่เขาก็เป็นผู้หญิงที่ฉลาด ชอบความสนุกสนาน สามารถทำนายดินฟ้าอากาศได้ หรือบอกล่วงหน้า บอกก่อนนะคะ เราจะพูดว่าบอกล่วงหน้า ว่าอีก1เดือนฝนจะตก หรือว่าฝนจะไม่ตกอีก1เดือน 2เดือนนะคะ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเราดูในทีวี มันจะเป็นการพยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศก็คือเอาข้อมูลปัจจุบันนี้ไปบอกให้คนอื่นๆรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นมีพายุเข้า อากาศกำลังจะหนาวเย็น อากาศจะร้อนมากขึ้นอีก5องศา แบบนั้นเป็นการพยากรณ์อากาศค่ะ แต่การทำนายอาจจะไม่ต้องใช้ข้อมูล อาจจะมีความสามารถอะไรบางอย่าง หรือเขาอาจจะใช้ข้อมูลนะ เป็นการทำนายบอกอนาคตล่วงหน้า แบบที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาข้อมูลมาจากไหน แต่แก้วหน้าม้าก็มีความสามารถในการทำนายเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศได้นะคะ ก็เป็นประโยชน์กับชาวนาชาวไร่ในเมืองนะคะ เพราะว่าเขาปลูกพืชปลูกผักกัน แล้วก็ต้องดูฝนฟ้าอากาศ อยู่มาวันหนึ่งค่ะ น่าจะเป็นฤดูที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ลมหนาวก็เริ่มมา พระปิ่นทองที่เป็นโอรสของกษัตริย์เมืองนี้นะคะ ลูกชายเนี่ยเราเรียกว่าโอรส ถ้าเป็นลูกสาวเราเรียกว่าธิดา พระปิ่นทองเป็นโอรสของกษัตริย์ โอ้โห คำราชาศัพท์เลยนะ เป็นคำศัพท์ที่ไม่ใช่คนทั่วไปพูดกันนะคะ พระปิ่นทองก็ไปเล่นว่าว เล่นว่าว ลมพัดมาแล้วก็ไปเล่นว่าว เป็นว่าวที่พระปิ่นทองชอบมาก แต่ว่าลมพัดแรง ว่าวก็เลยลอยไป แล้วก็ไปตกที่ไหนก็ไม่รู้ พระปิ่นทองก็ออกไปตามหาพร้อมกับทหาร เพราะว่าอยากได้ว่าวนั้นกลับคืน ว่าวนั้นก็ไปตกอยู่ที่แก้วหน้าม้าค่ะ แก้วหน้าม้าเก็บได้ แล้วก็คิดว่าอยากจะเก็บไว้ ถ้าใครเป็นเจ้าของว่าวอันนี้จริงๆเนี่ย ถึงจะคืนให้ พระปิ่นทองก็มาเจอว่าว่าวของตัวเองอยู่กับแก้วหน้าม้า พระปิ่นทองก็เลยบอกว่าแก้วหน้าม้าต้องการอะไร พระปิ่นทองจะให้เพื่อแลกกับว่าวที่ตัวเองชอบ แต่แก้วหน้าม้าก็ ไม่ตอบรับค่ะ ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น ไม่อยากได้สิ่งของ ไม่อยากได้อะไรเลย แต่สิ่งที่อยากได้ตอนนั้นก็คือ แก้วหน้าม้าเห็นพระปิ่นทองแล้วรู้สึกชอบ อยากแต่งงานกับพระปิ่นทองนะคะ ก็เลยบอกว่าถ้าจะเอาว่าวคืนเนี่ย พระปิ่นทองต้องยอมแต่งงานกับแก้วหน้าม้า พระปิ่นทองก็มองหน้าแก้วหน้าม้านะ ก็เป็นผู้หญิงที่ไม่สวยอ่ะ เป็นถึงโอรสของเจ้าเมืองของกษัตริย์เมืองนี้ต้องแต่งงานกับผู้หญิงสวยๆ คำว่าแต่งงานในหนังจักรจักรวงศ์วงศ์นะคะ เขาจะพูดว่าอภิเษกสมรส เป็นการแต่งงานของกษัตริย์นะคะ หรือว่าคนในราชวงศ์ อภิเษกสมรสต้องการอภิเษกสมรสกับพระปิ่นทอง ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ถ้าพระปิ่นทองตอบรับว่าจะอภิเษกสมรสกับแก้วหน้าม้า แก้วหน้าม้าจะยอมให้ว่าว ตอนนั้นพระปิ่นทองก็ด้วยความที่อยากได้ว่าวคืน ก็คิดว่าก็โกหกอ่ะ โกหกแก้วหน้าม้าไปเถอะ เพราะว่าอยากได้ว่าวคืน ก็เลยรับปากไปว่าได้จะอภิเษกสมรสจะแต่งงานกับแก้วหน้าม้า แก้วหน้าม้าก็ดีใจนะคะ แล้วก็ยอมเอาว่าวคืนให้พระปิ่นทอง พระปิ่นทองก็กลับไปในวังบ้านนะคะ บ้านของกษัตริย์นะ เราจะไม่ได้เรียกว่าบ้าน เราจะเรียกว่าวัง วังเนี่ยจะใหญ่กว่าบ้านของคนทั่วไปนะคะ พระปิ่นทองก็เข้าไปในวัง แล้วก็ไม่ได้กลับมา ไม่ได้อภิเษกสมรสกับแก้วหน้าม้า ไม่ได้มาขอแก้วหน้าม้าแต่งงาน แก้วหน้าม้าก็รออยู่หลายวัน ก็ไม่เห็นพระปิ่นทองมา พระปิ่นทองก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะรักษาสัญญาตั้งแต่แรกนะคะ สัญญา อันนี้คือสัญญานะคะ เวลาที่คนไทยทำสัญญากันนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ เป็นเด็กๆนะ เราจะเรียกว่าอันนี้นิ้วก้อยใช่ไหมคะ เกี่ยวก้อย เกี่ยวก้อยสัญญากัน แล้วก็พูดว่าเราสัญญาอะไรกัน แต่ว่าถ้าเกิดสัญญาเวลาที่เราโตขึ้นแล้ว สัญญาที่มีผลตามกฎหมายเนี่ย ไม่ใช่การเกี่ยวก้อยกันนะคะ แต่เป็นการร่างสัญญาเขียนสัญญาขึ้นมาแล้วก็เซ็นชื่อว่าสัญญาว่าจะทำอะไรบ้าง แต่ตอนนั้นพระปิ่นทองกับแก้วหน้าม้าก็สัญญากัน แต่ว่าพระปิ่นทองก็ไม่ทำตามสัญญานะคะ ไม่ยอมแต่งงานกับแก้วหน้าม้า แก้วหน้าม้าก็รออยู่หลายวัน แล้วก็บอกพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ ไปบอกพ่อกับแม่ของพระปิ่นทองหน่อย ว่าต้องมาขอฉันไปแต่งงานแล้ว พ่อกับแม่ของแก้วหน้าม้าก็บอกว่า ไม่อยากไปพูดหรอก เป็นผู้หญิงแล้วหน้าตาไม่สวยหน้าเหมือนม้า ต้องรู้จักเจียมตัว เจียมตัว ก็คือรู้ว่าเหมาะสมกับอะไรไม่ดีกับอะไรส่วนใหญ่เนี่ยคำว่าเจียมตัวจะหมายถึง รู้ว่าตัวเองเนี่ย แย่กว่า รู้ว่าตัวเองจน รู้ว่าตัวเองเรียน รู้ว่าตัวเองเรียนจบไม่สูง ฐานะไม่ดี และไม่ควรไปยุ่งกับคนที่รวยกว่า คนที่หน้าตาดีกว่า แบบเนี้ยเราจะเรียกว่าเจียมตัว ก็คืออยู่นิ่งๆในที่ของตัวเอง ไม่ต้องไปอยากได้อะไรที่มันมากกว่าที่ควรจะได้ เราจะพูดว่าเจียมตัว หน้าตาก็ไม่ดี หน้าตาก็ไม่สวย หน้าเหมือนม้า ต้องรู้จักเจียมตัว เจียมตัวว่าผู้ชายที่หล่อๆหน้าตาดีๆ เขาคงไม่มาชอบคนแบบนี้หรอก เจียมตัวว่าเขาเป็นเจ้าชายนะ ตัวเองเป็นใคร เป็นชาวบ้านธรรมดา ต้องรู้จักเจียมตัว อยู่ในที่ที่ตัวเองควรอยู่ พ่อกับแม่ก็บอกแบบนั้นค่ะ ว่าให้แก้วหน้าม้ารู้จักเจียมตัว แต่แก้วหน้าม้าก็เสียใจค่ะ เสียใจมาก กินข้าวไม่ลง น่าจะตายได้นะคะ พ่อแม่ก็เลยไปหากษัตริย์แล้วก็พระมเหสีของเมืองนี้นะคะ ไปบอกว่าพระปิ่นทองได้สัญญากับลูกสาวของฉันไว้ ตอนนี้ลูกสาวของฉันจะตายแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ยอมกินข้าวเสียใจมากที่พระปิ่นทองไม่รักษาสัญญา พ่อของพระปิ่นทองได้รู้เรื่องนี้ก็รู้สึกโกรธมากนะคะ โกรธว่าโอ้กล้าทำแบบนี้ได้ยังไง นี่คือลูกของกษัตริย์เมืองนี้นะ แต่แม่ของพระปิ่นทองก็ยังใจดีค่ะ เป็นคนมีเมตตา และไม่อยากให้ลูกชายตัวเองผิดคำพูด ผิดคำพูดก็คือพูดอะไรไว้แล้วก็ทำไม่ได้ เราจะเรียกว่าผิดคำพูด ไม่อยากให้ลูกชายตัวเองที่ไปสัญญากับผู้หญิงไว้ แล้วก็ไม่ทำตามสัญญา หรือว่าผิดคำพูด ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ก็เลยให้คนไปรับแก้วหน้าม้าเข้ามา อยู่ในวัง แต่อยู่ในวังแล้ว พระปิ่นทองก็ไม่ขอแก้วแต่งงานสักทีนะคะ อยู่มาวันหนึ่ง พ่อของพระปิ่นทองก็เลยบอกว่า ถ้าแก้วหน้าม้านะ อยากแต่งงานกับลูกชายของเขาเนี่ย ให้แก้วหน้าม้าไปเอาเขาพระสุเมรุมาตกแต่งสวนในวัง ถ้าทำได้จะให้แต่งงานกับพระปิ่นทอง แต่ถ้าทำไม่ได้ต้องถูกประหาร ถูกประหารก็คือถูกสั่งฆ่านะคะ แก้วก็ดีใจว่าโอ้ถ้าเกิดฉันทำได้นะฉันจะได้แต่งงานสักที ก็เลยรับปากว่าจะไปเอาเขาพระสุเมรุมาตกแต่งสวนให้ แก้วหน้าม้าก็เดินทางไปในป่าเพื่อไปหาเขาพระสุเมรุนะคะ เดินเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที ไม่รู้ว่าอะไรคือเขาพระสุเมรุหาไม่เจอสักทีนะคะ เดินทางไปจนเหนื่อย แล้วก็เป็นลมหลับไป พระฤาษีก็มาเห็นนะคะ มาเห็นแล้วก็รู้สึกสงสาร พระฤาษีรู้สึกสงสารก็เลยช่วยนะคะ ช่วยให้เวทมนต์ที่สามารถถอดหน้ากากม้าออกมาได้นะคะ ที่เป็นหน้าม้านี่คือหน้ากากเหรอ เอาหน้าม้าออกได้นะคะ ให้เวทมนต์มาที่เป็นเวทมนต์สามารถเอาหน้าม้าออกได้ แล้วก็เจอหน้าจริงที่เป็นหน้าสวยๆนะคะ แล้วก็ให้เวทมนต์ที่เป็นหนังสือ หนังสือเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเรือได้ ให้ไม้เท้าที่สามารถเปลี่ยนเป็นมีดได้ ให้ของวิเศษนี้กับแก้วหน้าม้า และพระฤาษีก็บอกว่า ไม่ต้องไปถาม ไม่ต้องไปตามหาเขาพระสุเมรุอะไรแล้ว แค่เอาก้อนหินก้อนเล็กๆ ไปให้กษัตริย์ก็พอแล้ว แล้วก็บอกว่าก้อนหินก้อนนี้มาจากเขาพระสุเมรุ เพราะว่ากษัตริย์ไม่ได้บอกว่าจะต้องเอาก้อนหินก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ หรือว่าเอาเขาพระสุเมรุทั้งลูก กษัตริย์ไม่ได้บอกนะคะ แต่อันนี้ก็เรื่องเล่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ เรื่องเล่าบางที่ก็บอกว่าให้เอายอดเขาพระสุเมรุมา และแก้วหน้าม้าก็ใช้อาวุธวิเศษมีดตัดเอายอดเขามา แล้วก็ใช้เรือนั่งบนเรือเหาะมาที่เมือง ในการเล่าเรื่องนิทานพื้นบ้านบางทีก็มีจุดที่เปลี่ยนกันไปบ้างนะคะ หรือเวลาที่เอาไปทำเป็นละครพื้นบ้าน เขาก็อาจจะปรับอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้อาจจะไม่ค่อยเหมือนที่ Riam เล่า แต่ก็จะมีโครงเรื่องที่คล้ายๆกันค่ะ โครงเรื่องเดียวกัน แต่อาจจะมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็เอาก้อนหินนั้นมาให้กษัตริย์ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเอาก้อนหินนี้มาแล้วมาตกแต่งสวนในวังเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินเกี่ยวกับกษัตริย์เนี่ย มันจะมีคำคำหนึ่งที่พูดว่ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ตรัส คำว่าตรัสก็คือการพูดนะคะ พูดออกมาแล้วไม่คืนคำ จะไม่เอาคำพูดนั้นกลับคืน กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ถ้าบอกหรือว่าพูดอะไรออกมาจากปากแล้วก็จะทำแบบนั้น กษัตริย์ที่เป็นพ่อของพระปิ่นทอง ก็บอกว่าโอเคจะให้แก้วหน้าม้าแต่งงานกับพระปิ่นทอง เพราะว่ารับปากไว้แล้ว ถ้าเอาเขาพระสุเมรุมาตกแต่งสวนได้จะให้แต่งงาน ก็เลยตกลงว่าจะให้แต่งงานจริงๆ แต่ก็ยังไม่เลิกหาวิธีกำจัดแก้วหน้าม้านะคะ กำจัดก็คือเอาออกไป ทำให้ออกไปนะคะ เราจะได้ยินคำว่ากำจัดกับอะไรบ้าง กำจัดมด สเปรย์ กำจัดมด กำจัดปลวก สเปรย์ หรือว่ายากำจัดปลวก ยากำจัดเหา เหาที่อยู่บนหัวคนนะคะ ยากำจัดเห็บหมัดให้กับสุนัข กำจัดเห็บ กำจัดหมัดสุนัข ก็คืออะไรที่เราไม่ต้องการเนี่ยกำจัดออกไป ไม่ให้มี หรืออาจจะเป็นการฆ่าก็ได้ แต่เราอาจจะไม่ได้พูดว่าฆ่า เราพูดว่ากำจัด กำจัดก็คือออกไปแบบที่ตายก็ได้ หรือไปแค่ให้ออกไปจากตรงนี้ กำจัดซะ ก็หาวิธีกำจัดแก้วหน้าม้านะคะ พ่อของพระปิ่นทองก็เลยส่งสารนะคะ ไม่ได้ใช้จดหมายนะคะ เป็นการส่งสารไปให้เมืองอีกเมืองนึงที่มีพระธิดา อย่างที่ Riam บอกไป พระธิดาก็คือลูกสาวของเจ้าเมืองของเมืองนั้น ส่งสารไปหากษัตริย์เมืองโรมวิถี กษัตริย์เมืองนั้นมีลูกสาว อยากให้ลูกสาวของกษัตริย์เมืองนั้นนะคะ ที่ชื่อว่าทัศมาลี ให้ทัศมาลีแต่งงานกับพระปิ่นทอง พระปิ่นทองก็จะออกเดินทางไปแต่งงานกับทัศมาลี แก้วมณีหรือว่าแก้วหน้าม้าก็รู้สึกไม่พอใจ พระปิ่นทองไม่ซื่อสัตย์กับฉัน พระปิ่นทองจะไปแต่งงานกับคนอื่น พระปิ่นทองก็โกรธมากนะคะ โกรธมากก็บอกแก้วหน้าม้าว่า ถ้าแก้วหน้าม้าไม่มีโอรสหรือว่าลูกชาย ไม่มีลูกชายให้กับพระปิ่นทอง ถ้าไม่มีโอรสให้ฉันนะ ฉันกลับมาฉันจะฆ่าเธอ คือหาทางฆ่าหาทางกำจัดแก้วมณีนะคะ แก้วมณีก็รู้สึกสิ้นหวังมากๆนะคะ สิ้นหวังก็คือไม่มีความหวัง เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าพระปิ่นทองไม่ได้สนใจตัวเองตั้งแต่แรกนะคะ จะไปมีลูกกับพระปิ่นทองได้ยังไง แต่ก็ยังไม่หมดหวังค่ะ เขาก็มีความตั้งใจ เขาได้วิชาจากฤาษีมานะคะ ได้วิชาจากฤาษีวิชาการถอดหน้ากากม้าออก เขาก็ตามไปที่เมืองโรมวิถี แล้วก็ไปอยู่ข้างนอกเมืองนะคะ แล้วก็ถอดหน้ากากม้าออก ก็กลายเป็นผู้หญิงสวย ในขณะที่พระปิ่นทองก็แต่งงานกับทัศมาลีแล้วนะ ตอนกลางคืนก็ยังหนีออกมาเจอกับแก้ว แก้วที่ถอดหน้ากากออกแล้วนะคะ ก็มาอยู่กับแก้ว แล้วก็ท้องจริงๆนะคะ และเจ้าชายหรือพระปิ่นทองเนี่ยต้องกลับเมืองของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้เอาทัศมาลีไปด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาแก้วกลับไปด้วย ก็เอาแหวนไว้ให้กับพระโอรสหรือว่าลูกชายของตัวเองที่มีลูกชายกับแก้วนะคะ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าถ้าเด็กผู้ชายที่มีแหวนนี้คือลูกของตัวเอง แล้วก็ให้ลูกชายคนนี้นะคะไปอยู่กับพระฤาษี พระฤาษีก็มีฌานนะคะ มีฌานก็คือสามารถอยู่ที่นี่ แต่ว่ารู้ว่าที่อื่นเกิดอะไรขึ้นนะคะ มีฌาน เราเรียกว่ามีฌาน แต่คนทั่วไปทำไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าคนที่พิเศษนะคะ หรือว่ามีวิชาพิเศษ มีฌาน ก็สามารถรู้ได้ว่าที่นั่นเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เราเรียกว่ามีฌาน ก็พระฤาษีก็มีฌานแล้วก็รู้ว่าพระปิ่นทองอยู่ในอันตราย ก็บอกแก้วมณีนะคะ ตอนนั้นพระปิ่นทองก็ไปต่อสู้กับยักษ์ค่ะ และก็อยู่ในอันตราย แก้วมณีก็จะไปช่วยนะคะ พระฤาษีก็เลยให้วิชาการแปลงกายเป็นผู้ชาย แปลงกายเป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ไปต่อสู้กับยักษ์ค่ะ ต่อสู้จนชนะ แล้วก็ยึดเมืองนั้นไว้นะคะ ยึดเมืองยักษ์ไว้ ก็คือเอาไว้ไม่ให้ใครนะคะ อย่างเช่นเวลาที่ทำผิดกฎหมาย ทำอะไรบางอย่างผิดกฎหมาย มีบ้านมีรถ ก็จะถูกยึดไว้ ไม่ให้เอาไปใช้นะคะ เราเรียกว่าถูกยึดทรัพย์ เวลาที่มีใครบางคนทำผิดกฎหมาย เงินรถบ้านต่างๆ ที่ได้จากการทำผิดกฎหมายก็จะถูกยึดไว้ ก็ไปยึดเมืองยักษ์นะคะ เพราะว่ารบชนะแล้ว ยักษ์ก็ตายไปแล้ว พระมเหสีของเมืองนั้นที่เป็นยักษ์ก็มีลูกสาว2คน ก็เลยจะยกลูกสาวให้กับพระปิ่นทอง พระปิ่นทองก็บอกว่าฉันไม่ใช่คนรบชนะ แต่คนรบชนะก็คืออีกคนหนึ่งที่เป็นแก้วมณีที่แปลงกายมาเป็นผู้ชาย พระมเหสีของเมืองนั้นก็เลยบอกว่าจะยกลูกสาว2คนนี้ให้กับแก้วมณีที่แปลงกายเป็นผู้ชายอยู่ แก้วมณีก็รับไว้นะคะ แล้วก็พาลูกสาวของยักษ์ไปอยู่กับพระฤาษี และเล่าเรื่องราวให้ฟังทั้งหมดเกี่ยวกับพระปิ่นทองลูกเรื่องราวทั้งหมด Riam ก็แอบสงสัยนะว่าทำไมไม่เล่าให้พระปิ่นทองฟัง เล่าให้คนอื่นฟังทั้งหมด ยกเว้นคนในครอบครัว ยกเว้นคนที่สำคัญที่ควรจะเล่าแต่ไม่เล่าอันนี้ Riam งงมากเลยแต่มันก็เป็นนิทานนะ เล่าให้กับ ผู้หญิงสองคนนั้นฟัง และภายหลังก็เอายักษ์สองตนนั้นน่ะ มาให้กับพระปิ่นทอง ให้เป็นพระชายาให้เป็นเมียอีกสองคนของพระปิ่นทอง อยู่ดีนะคะในทีหลังหรือว่าในภายหลัง พระปิ่นทองก็อยู่เมืองยักษ์สักพักหนึ่งแล้วก็กลับบ้านของตัวเองก็รู้สึกแปลกใจนะ ที่แก้วมณีหรือว่าแก้วหน้าม้าเนี่ย ก็สามารถมีโอรสหรือว่าลูกชายให้ตัวเองได้แต่ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะ แก้วมณีก็เอาแหวนมาให้ดูว่า นี่ไงแหวนที่ พระปิ่นทองให้ไว้กับลูกชาย แล้วก็ดูว่าเป็นแหวนนั้นจริงๆและภายหลังมานะคะพระปิ่นทองก็มารู้ความจริงว่า แก้วหน้าม้าจริงๆแล้วก็คือแก้วมณีคนที่ตัวเองไปอยู่ด้วยแล้วก็มีลูกด้วย ในเขาเรียกว่าอะไรนะข้างๆเมืองนั่นแหละ ก็ได้คืนดีกันแล้วก็อยู่อย่างสงบสุขมา15ปีหลังจากนั้นแล้วก็มีเรื่องวุ่นวายบางอย่างเกิดขึ้นและมีเรื่องต่อจากนั้นอีกแต่หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของรุ่นลูกและที่ไม่ได้เกี่ยวกับแก้วหน้าม้ากับพระปิ่นทองอะไรมากนักนะคะ แต่สรุปง่ายๆก็คือ เหมือนนิทานเรื่องนี้จะเล่าให้ฟังว่า อย่ามองคนแค่ภายนอกแต่ว่า ลักษณะของแก้วหน้าม้าในเรื่องนะ Riam ก็คิดว่า นอกจากหน้าตาจะเหมือนม้าแล้วแต่ท่าทางกริยาต่างๆนะคะ เขาก็มีลักษณะที่ คนไทยจะพูดว่าม้าดีดกะโหลก ก็คืออยู่ไม่นิ่งนะคะเป็นเหมือน เป็นม้าไม่ใช่แค่หน้าเหมือนม้านะคะแต่การขยับตัวเหมือนม้า เป็นม้าดีดกะโหลก แต่คนไทยเนี่ยเราจะคิดว่าต้องเป็นคนเรียบร้อยอยู่นิ่งๆมากที่สุดถึงจะเป็นผู้หญิงที่ดีต้องหน้าตาสวยดูแลตัวเองดีๆถึงจะเป็นผู้หญิงที่ดี จะบอกว่า ดูคนอย่าดูแค่ภายนอก Riam ก็คิดว่ามันจริงเหรอมันได้แบบนั้นจริงเหรอนะคะบางคนที่อ่านเรื่องนี้หรือว่าดูเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยนะคะไม่เห็นด้วยว่า ก็แก้วหน้าม้าหน้าตาแบบนั้นมีท่าทางแบบนั้นจะให้ชอบก็คงจะชอบไม่ไหว นะคะในบางคนก็บอกว่า นิทานพื้นบ้านเรื่องแก้วหน้าม้าเนี่ย ที่เล่ากันมา บางคนก็เล่าว่า พระปิ่นทองรักแก้วหน้าม้าหรือว่าแก้วมณี ตอนที่ยังไม่รู้ว่าเป็นแก้วมณีที่สวยๆด้วย แต่ในบางเรื่องก็เล่ามาว่า ก็มารู้ทีหลังรู้ว่าหน้าตาที่จริงแล้วสวย ถึงมารักแก้วมณี เปลี่ยนใจมารักแก้วมณี ก็จะมีคนที่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้แตกต่างกันไปนะคะว่าสรุปแล้วพระปิ่นทองเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่า รักแก้วหน้าม้าแบบที่เพราะว่าหน้าตาหรือว่ารักตอนที่หน้าตาไม่ดีก็ยังรักอยู่ เพราะว่าเล่าเรื่องมาไม่เหมือนกันเนาะด้วยความที่เป็นนิทานพื้นบ้าน อาจจะมีการเสริมเติมแต่งมาทำให้ฟังมาแต่ละเวอร์ชันเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนก็บอกว่านิทานเรื่องนี้สอนไม่ให้ดูแค่หน้าตา สอนให้ดูที่นิสัยหรือว่าความดีข้างใน เรื่องนี้เราก็ยังเถียงกันอยู่นะคะว่าจริงเหรอ แก้วหน้าม้าสอนเรื่องอย่ามองคนแต่ภายนอกจริงๆเหรอ ส่วนคำที่เราใช้จากเรื่องนี้นะคะ ก็คือคำว่าแก้วหน้าม้านั่นแหละ ก็อาจจะพูดถึงผู้หญิงบางคนที่หน้าตาไม่ดีนะคะ ว่าเป็นแก้วหน้าม้า อาจจะเป็นที่หน้าตาหรือว่านิสัยที่ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะคะ ขยับอยู่ตลอดเวลาเป็นม้าดีดกะโหลก ดูไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะ นักเรียนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมดูนะคะว่าตัวเองกด Subscribe ไว้แล้วหรือเปล่านะคะ เพราะบางทีเราอาจจะเคยดูแล้วก็คลิปของช่อง Riam ก็โผล่ขึ้นให้ดูบ่อยๆ ทั้งที่ยังไม่กด Subscribe นะคะ กดติดตามหรือว่า Subscribe ไว้นะคะ เราจะได้เจอกันแล้วก็ไม่หายจากกันไปนะคะ วันนี้ Riam ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย